ครับพบกันอีกแล้วนะครับ ผมมาดโปรไลท์นะครับ ก็วันนี้จะมาเสนอ LED Light Bar สำหรับคนที่ชอบเล่นสปอตไลท์ LED Light Bar กันอย่างเช่นติดหลังคากระจังหน้า ก็วันนี้ก็จะมี product ตัวนี้เลยครับ เจ้าพระเอกเรา ตัวนี้ก็จะเป็นบาร์คู่นะครับ ส่วนเลนส์หรือว่าหลอดเนี่ย หลอดเป็นแบบ Pre LED นะครับพี่ ก็คือพูดง่ายๆว่า คุณภาพมาจากอเมริกาชัวร์กันน้ำ100%ครับ ตัวนี้มี 2 เลนส์นะครับ ก็สำหรับเลนส์ fog กับเลนส์สปอร์ตในหนึ่งเดียวก็คือเป็น combo ก็คือได้ทั้งพุ่งและกระจายในตัวเดียวกัน ส่วนสำหรับตัวนี้ คุณภาพเป็นยังไง ก็เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยครับ ก็จะมีสายนะครับสำหรับคนที่ซื้อชุดนี้ไปทางร้านโปรไลท์ก็จะมีสาย สวิตช์ควบคุม delay ให้พร้อมเลยฟรีสำหรับโปรโมชั่นณตอนนี้นะครับ ก็จะมี delay สายสวิตช์อะไรครบหมดเลย ก็วันนี้เราจะมาดูคุณภาพของไฟกันว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ สว่างนะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับ สว่างมาก เนี่ยครับ ถ้าเปรียบเทียบกับไฟที่ฉายส่องไปขึ้นข้างบน ถือว่าชัดมาก นี่ขนาดอยู่กับไฟสปอตไลท์ด้วยกันยังชัดขนาดนี้เลย ครับ ก็สำหรับโปรไลท์ตัวนี้ ก็ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อได้ที่อาคารศรีวรจักรชั้น 1 ห้อง G29 นะครับ ก็เบอร์โทรครับ 02 225 4397 ครับ ย้ำนะครับ 02 225 4397 ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ